เจนศึกสอสุชาตินะโปรโมเตอร์15นะครับ15บ้านผือรัตนบุรีครับ ต้องดูครับรายการวันที่ฝากมาก็รอสักครู่นะรอสักครู่ครับแฟนๆครับ นี่ผู้กับโกวิทใจชอบโอ้โหแล้วจากเมืองอุบลราชธานี เจ๊ฝนจากศรีรัตนะ เจ๊พิษแคนดง ผู้ใหญ่บุญมสิริจันทร์ พอเดชไฟฟ้า ยาปลาสดแตะปลาทูทองชัยนมศรีสะเกษประพันธ์ไพงาม ชาญผักไหม ยาปลาสดเอา เยอะแยะมากมายครับแฟนวันนี้ FC ของแดงผือใหญ่ ต้องดูครับนี่ไอคิว180ครับแฟนๆครับต้องดูครับ นี่หนุ่มเทศบาลศิษย์สทเทอศักดิ์ น้ำเงินครับแต่นี่ผู้เจ้าบ้านศรีสะเกษนะจอนนี่ลูกมหานาค ขอบคุณปีใหญ่ผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจปีสดปีสด เล่นกันเพื่อนกันพี่น้อง โอ้ ของคน เสี่ยกอบสารคามเสี่ยกอบวิญญาศรีธัญรัตน์นะ เล่นมวยดีก็ต้องมวยทีแดงผือใหญ่ครับไม่มีได้แล้วได้เลยไม่มีต่อแล้วต่อเลยนะ ต่อยขวาแข้งขวามา ที่บานเสริมสวยวังเห็นครับนะ นี่แตะปลาทูทอง แตะตำแย สายเย็บ แม่เป็นของแสลงหรือเปล่าครับโคเร่ แม่รูปร่างนี่ประเภทของป่องด้วยกันนะรุ่งบุทรนะ70,000ครับแฟน70,000ครับ แล้วก็มาน้อยนาโพ แข้งขวาไปครับไอ้พอเดชไฟฟ้า อาจารย์ศักดิ์โอ้ย แม่ ต้องดูครับประเภทหลักเหรียญไอคิว180ด้วยกันนะคนนี้ จบยกเพื่อของเจนศึกสอสุชาติโปรโมเตอร์15นะยกที่2ครับแฟนครับ ก็ต้องดูว่าคู่นี้นะครับ ประเภทรักพี่เสียดายน้อง หน่อยวารินครับเป็นหน่อยวาริน
โอ้ซ้ายมาก่อนเลยครับจอนนี่แม่ขณะที่หนุ่มเทศบาลยังใจเย็นครับ เก่าเกมด้วยกันทั้งคู่ครับ 70,000 บาทครับ นี่1-2ตามด้วยแข้งขวาครับจอนนี่ ถีบด้วยซ้ายครับหนุ่มเทศบาล หนุ่มเทศบาลนี่ลูกทุ่งก็สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนเพชรสอนสุพรรณแต่ต้องดูครับแฟนๆครับ ดูแบบ
ผอ.ตี้ก็มาแล้วผอ.คิตตี้มวยไทย ซ้ายครับจอนนี่ ถีบด้วยซ้ายหนุ่มเทศบาล วันนี้สั้นกว่าครับหนุ่มเทศบาล วันนี้ก็โอ้ขวาไปครับ วันนี้ช่างนุ่นศรีสะเกษก็มาครับทีมงานโปรโมเตอร์26 ธันวาคมครับ ซ้ายกระแทกครับจอนนี่ เฮเลยครับหนุ่มเทศบาล จากสิบเอกอุทัยสมศรีครับผู้ชี้ขาดครับ วันนี้เป็นแฟนเยอะครับ บัวลอยเชิงมวยเทวดาวันนี้ก็มาบัวลอย
ต้องมาดูครับขวาขวาไปต่อยขวามา
โอ้แข้งขวา โอ้หมัดขวาไป
โอ้ย อย่ากระพริบตาครับแฟนๆครับ นครบาลกับภูธรครับทีบซ้ายหนุ่มเทศบาล แข้งซ้ายจะได้
70,000นะ70,000นี่ซ้าย
ซ้ายและแข้งขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
นี่แข้งซ้ายเอา
โอ้ ทีบซ้ายแต่ทีบสายฟ้า ต่างคนต่างชนะลูกเสือมาด้วยกันทั้งคู่ครับแฟนๆครับ จบ
หมดยก ยกสามครึ่งทางครับ เอกย้อนยุค แม่แดงนี่ก็ถือว่าเจ้าถิ่นครับ โอ้ขวาไปครับ นี่หนุ่มเทศบาลจากร้อยเอ็ด
ดีกรีแชมป์หลายเส้นเว้ย แล้วตลาดหุ้นเริ่มแบเริ่มขยับแล้วแฟนๆครับนี่คือยี่ห้อของวัดไตรสามัคคีครับโรคโซเชียลเมืองบาดาลครับ ผู้ใหญ่สาครสาบุตรผู้ใหญ่นุชเรทรัพย์สมบัติผู้ใหญ่ระวันยังงาม มอบให้โกตองก็สวรรค์เวียง ดาบชัยอุตบรเช่นดูตันกระดาษแดงวิ่งโอ้ยแข้งขวาต่อยขวามาโอ้ย ดูครับหลักเหลี่ยมไอคิวครับ อาวุธเย็นตาครับ70,000ครับแฟนครับ แน่แบบครับแข้งขวาขวาคืนแข้งขวาไปขวามาต่อยขวาโอ้ยทีซ้ายหนุ่มเทศบาลต่อยขวามาจะได้
เอาปักหลักแรกกันแล้วครับแฟน
โอ้ ย ต่อยแข้งขวาโอ้ยขวามา โอ้ย อะไรจากกันนะทีซ้าย ต่อยขวาต่อยขวาโอ้ยขวาคนละบัด โอ้ย อย่าโดดอย่าหลวมครับทีซ้ายหนุ่มเทศบาล โอ้ย ทีขวาจะได้ แบบหนังมีชีวิตกับแฟนครับ นี่ว่าใครหลุดใครหลวมครับแข้งขวาหลุดเอเชียไทยหนุ่มเทศบาล แข้งขวาขวามา ขวาลำตัวโอ้ มาให้หนึ่งคืนสองครับ ต่อยขวาขวากับขวามาครับ โอ้ เฮ้ เฮ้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 แข้งขวาไปโอ้ เสียหลักไปก็จะได้ของหนุ่มเทศบาล ทีขวาจะได้ ต้องดูครับท้ายๆอย่า ต่อยขวาต่อยขวาเดี๋ยวนี้ เอาแล้วครับนี่พอคิดนี่มาแล้ว ต่อยขวา โอ้ เอาแล้ว นี่ ผู้กองวุฒิชัยเหล่าประสิทธิ์การจอรถหนองบัวซ้ายขวาขึ้นไป ซ้ายกับขวาครับ นี่คือของแท้ต่อยขวา จบยกที่สามครับแฟนครับ โอ้
20,000ครับ
โอ้ยมาแล้วครับช่างเล่เมืองจันทร์ช่างเล่เมืองจันทร์ โกเดียวโกเดียวมาแล้วอ้าวที่มาจากเมืองจันทร์ยกที่สี่ครับแฟนครับ โอ้ยข้างขวาโอ้ ขวาขวามาโอ้ยซ้ายขวาขึ้นโอ้ยปัจจันโอ้ยซ้ายขวา พอ โอ้ย เฮ้ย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  โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นแข้งซ้ายกับขวาลำตัวโอ้ขวารับตัวขวา โอ้ย เฮ้ยนี่คือของแท้ซ้ายแข้งขวาลำตัวครับโอ้ย แม่ ต่อยขวาต่อยซ้ายแต่ข้อขวาโอ้ย ขวาลำตัวต่อยซ้ายขวาลำตัวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแข้งซ้าย ซ้ายมา โอ้เจ้าฟันแข้งขวาลำตัว โอ้ยเลือดไป โอ้ยไม่สั้นไม่สั้น โอ้ยต่อยขวาต่อยซ้าย นี่คือยี่ห้อของแท้ ต่อยขวาเข้าขวา โอ้ยซ้ายโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับประเภทถอยหลังหกล้ม นี่ซ้ายขวาลำตัว โอ้ย นี่ถอยหลังในหกล้มครับหนุ่มเทศบาล ขวาอีกแล้ว ขวาโอ้ยโอ้ยแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ แม่ ขวาอีกแล้ว ต้องดูว่าความขยันหมั่นเพียรครับ แข้งขวาโอ้ยแต่ละมาไม่ดีครับ ขวาโอ้ย โอ้ย แฟนๆเอ๋ยขวา โอ้ย แม่ ซ้ายโอ้ยแฟนๆเอ๋ย ขวา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาขวาลำตัว ขวา โอ้ยเฮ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 ้ยยัด แม่ดียี่ห้อแท้นี่คือมวยดีครับไป ผู้ใหญ่บุญเดิมผู้ใหญ่บุญเดิม นี่ถอยหลังนี่หกล้ม หนุ่มเทศบาลครับ ของแท้จากเรศขวาลำตัวโอ้ยแม่ เจ็บ ขวาไป เลี้ยวโอ้ยยกที่สี่ครับอาจารย์เอ๋ยโอ้ยปัดยกที่สี่ครับอาจารย์ครับ โอ้ยประเภท แข้งขวา นี่ต่อยถูกทรงถูกตลาดครับแข้งโอ้ยแข้งขวาไปซ้ายมาจะได้ ซ้ายขวา ประเภทถอยหลังนี่ไม่มีนะจากเมืองเกินร้อย โอ้ขยับขยับไปครับ ขวาลำตัว โอ้ ขวาอีกแล้วโอ้ยแฟนๆเอ๋ยขวามาตอนนี้ ขวาไปหนุ่มเทศบาล ขวาละตัวโอ้ย แม่ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น ต่อยขวาโอ้ แข้งขวาไปมา เฮ้ย นี่คือของแท้ โอ้ประเภทถอยหลังไม่มีครับแข้งขวาโอ้ โอ้โห แฟนๆเอ้ย โอ้บอกแล้วดูว่าใครคิดผิดใครคิดถูกครับ แม่ แข้งขวาแข้งขวาไป โอ้โห โอ้ ประเภทถอย เป็นชั้นเชิงครับ แดงนี่ ไฟน้ำมันนี่ไฟเตอร์นะเด็กจากเมืองร้อยเอ็ดนะ ประเภทไม่มีนอกมีในครับอยู่แล้วนะธุรการจากสุดยอดมวยไทยครับ ประเภทไฟเตอร์ขวาลำตัวขวาโอ้ยโอ้ยลูกนี้ครับ เอาอีกแล้ว หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับอาจารย์เอ๋ย รอทั้งคู่ โอ้ย ขอบที่ร้อยตำรวจโรจน์สมศรี ชัยวันสมศรี โอ้ เจ้า โอ้ประเภทประเภทนี่คือสุดยอด โอ้ โอ้ยเมืองจันทร์ กรรมการทุกคนเมืองจันทร์โอ้ยตายหาแล้วเห็นใจโอเคโอเคเซลโอเค เซลเซล เซล เฮ้ยเห็นใจเลยบ้านเราเองเฮ้ยเราเจ้าบ้าน โอ้ โอเคโอเคครับโอเคกดบาปใช่ โอเคครับโอเค เอาเจ้าหน้าที่ครับโอเคไม่เป็นไรหรอกเซลเซล เซล แมงแมงโอเคแมงเอาไปเซลเซล กดเซลเซล เซล กดกดเราเป็นตัวอย่างนะเราเป็นตัวอย่างออกมาดิ กรรมการก็บ้านเราเราโอเคเราให้เกียรติเขาที่ต้องให้เกียรติกรรมการเขาลงไปลงไป เซล ผู้ใหญ่นุ่มโอเคเซล ลงไปเซล เซล โอเค โอเคโอเคครับดูโอเคโอเค เซียวเซียว โอ้เซียว เซียวเซียวแบงแบงแบงเอาไป ให้เกียรตินายอำเภอด้วย ให้เกียรติท่านนายอำเภอด้วยเซียวผู้ใหญ่นมเฮ้ย ให้เกียรติบ้านตัวเองด้วยนะครับเราคนเจ้าบ้าน นะ โอเคให้เกียรติเจ้าบ้านด้วยนะเราเขาทีมเยือน จนนี่นะโค้ช เป็นผู้ซอยเราโอ้ย มีแต่คนกันเองทั้งนั้นนะครับคนมวยเห็นใจ โอเคครับโอเคครับเราไม่มีเรื่องมีในครับอ่ะ คู่ต่อไปครับเดิน